งานเขาอีโพ
เออเด็กอีพวกเว้าล่ะดิ
ครับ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  ครับ
ไปแล้ว งานเขา
สาเจ้าบ่พก
หำหำเขามาเขาแกงหน่อไม้ตำมะฮุง
หัวเพิ่นมาหอ
ทอดแคบหมูเด้อหำเด้อ ข้าวหน้าปังมึงน่ะได้ไปเขาว่าเขาจะไปเอาข้าวหน้าปังมึงนั่นนี่เขาบอกให้มึงสีไว้ทานน่ะ
บ่ว่าบ่
แม่นแม่น
ได้เกี่ยวไปข้าวหน้าปังน่ะ ได้เกี่ยวละฝากไว้สีไว้ให้เขาในเด้อเขาจะไปเอาเดี๋ยว
ที่บอกคืน
ฮะ
ก็บ่มาสู่ปีนี้
เขาบอกมา
รู้แต่มัน
ที่บอกบอกบืน
บ่ได้ว่าพื้นถามเขาเนาะ
อันนี้ไปป่ามา
ใส่
เด็กไก่ มันเรียก
เปิดเบิ่งดูบัดนี้มันมาแล้วบ่
มาสองอยู่วัน มาสองแล้ว
เปิดเบิ่งดูพอมันมาไป
ป่านนี้ยังบ่ทันมา
ไฟฟ้า
บุเรียว
อีหยังแห่ให้กูกินแน่
เอาเอาเอา กินแต่มักม่วดอก เดี๋ยว
โทรศัพท์ผู้ใด
เอาเวเอาไป
เอาอัน ผัวน้องแพนบ่มากินบ่
เบียร์โอ้อิ่มมั้ง โอ้
อีน้องแพนไปกินน้ำเขาบ่
ไม่ได้เดือน
เออก็ธรรมดาละวันกินวันนั้นก็ปล่อยเขานะแม่อยู่น้ำกันตลอดหลายมันก็อึดอัดได้เห็นคน
แก้ว
จ้างมันถูกไป
อีแก้วอีแก้วแบบ
แต่ก็ไปเบิ่งหมอลำจริงมันไปน้องเขา
จ้าอีใดเต็มอยู่หั่นล่ะ
ถ้วยนั่นมืด ความหาถ้วยนี่ได้
มักไหม ตึกป่าน้ำพ่อบ่
ลูกเคยคนมันตึกป่าอยู่
คือป่าบ่เป็น
ไก่พ่อหลายอยู่บ่
หลาย
ฮะ
หลาย
หลายที่กินกับบ่เบิดติ
อีหยังหลาย
ไก่
หมดแล้วบ่เคยกิน
สิมดย้อนข่อยนี่ละป้า
เอาไป
อัดกองผม
อัดกองโฟมลงไปติเอาไปไว้ให้แกงกินติ
ไว้มื้ออื่นนะ เพิ่นห่อข้าวต้ม
โอ้เสียงเสียงตุบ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 
อยู่โรงเรียนน่ะ
มาเฮามาแล้วเอาลงมาเฮา
แม่กายมา คนหลายเอาก็ต้องมา
ไม่ใช่เหรอ
อีกแม่ว่า
อยู่โรงเรียนผู้อื่นก็จังหัน
อืม
เช้าสันเช้า
มือนี่ว่าแห่มือน่ะ
ตอนแห่ตอนบ่าย
เนี่ยตอนบ่ายบ่ายสาม
บ่ายสามพระไปส่ง
มื้ออื่นมันหยังคือจะได้แห่
วันที่11
ก็11เถยแห่ 11
เอา เอาแห่แล้วจึงกินเลี้ยงบ่
กลางคืนโต๊ะจีนหั่น
เอาว่ามันกินเลี้ยงแล้วจังแห่
อุ้ย
เฮ้ย
มื้อ
บูจังอีหยังเลย
ยากูขึ้นมา
จักบาท
เลี้ยง
จักบาทจักบาทจักบาท
คือบ่พาเฮ็ดต้นซั่นน่ะ
เขากินเลี้ยงยามแลง
มื้อฮื้อกะสิอันนั้นต้นเงินก็ว่านะ
เออถวายต้นเงินมื้อฮื้อบ่
บ่รู้
เออแห่หยังซั่นน่ะมื้ออื่นน่ะ
กับอีเอ็ม
แห่
เขาจ้างรถมาเต้นคืน
บ่โอ้แห่ต้นเงินแล้วจังถวาย
ไปได้ไหนแล้ววะ
ให้จนเงินแล้วก็
เอาแม่แม่แม่
เขาคงยัง
เอาเฮาคือบ่เฮ็ดต้นซั่นน่ะ
เนี่ยกลางคืนมากกับกินเลี้ยงกัน
เอา เฮ็ดก็เฮ็ด
อยากเฮ็ดก็เฮ็ดเอาตัว
จะว่าแล้วสิแห่น้ำเพิ่นอยู่แต่ว่าคือบ่เฮ็ดว่ะ
เจ้าของจะเฮ็ดก็เฮ็ดตัว
กดขา
เอาเฮาเปิดเสียตอนไหนเนี่ยโทรหาป้าพุ
ห้ากองก็500กองละ100
โอ้ยเฮ็ดเป็นกองละ100
เฮ็ดกับหมูเลย
เอาเฮาเฮ็ดต้นเดียว500โลบ่ได้บ่
ได้ก็เฮ็ดผู้เดียวโลดแหละเจ้าของก็
บัดนี้มะพร้าวบัดอยู่ปลายดอแด่พุ่นบ่ได้สิขึ้นให้มีแห่บ่ขึ้น
เจ้าก็อยากเลย
เอาไอ้พอแล้วไปใส่
แต่เล็กหน่อยทาง
ขึ้นได้บ่เอาดมขึ้นได้บ่อีพ่อไปหยังน่ะ
งานเขา
อีพ่อไปเอาหลานบ่
กิ๊กเพิ่น
ฮะ
ไปหากิ๊ก
งานเขางานเขา
โอ้
งานเขากิ๊กป้าไปตลาด
อ๋อ
ไปหิวของเด็กเด็กหิวของ
อยู่วะ
เด็กหิวของอย่าเบาอีกละ
ไม่โทรหาป้าพุทธ
ลืมลืม
ป้าเว้าได้
หรือว่าจะของอัดคลิปเจ้าของเจ้าของเนี่ยพาหมูเบา
เฮ้ย
เว้าก็ยากบ่ได้เว้าอันอื่นเนาะเว้ากิ๊กซื่อๆจักแม่นหยังต่อต่อบ่อันนี้ก็ได้เฮ้ย
จิกเออ
เอาแม่แข้งบ่ได้ตังบ่
พอไงไข่
โอ้ยเขาเอาไปเบิดแล้ว บางหมู่เบิดแล้วหมู่มา
พอดี
วันนี้เมาก็เอาไปพุ่นบ้าน
ถาม
บงนิยมนุ่นสวัสดิ์
ฝนตกฝน
เอาดมขึ้นมะพร้าวได้อยู่บ่ขึ้นมะพร้าวให้เนี่ยนะจะเอามาเฮ็ดต้น
มาไปตื่นมาไป
ถามยัง
มะพร้าวก็ไปเบิ่งนี่เด้
เขาจะว่าถาม
เสียวหน่อยๆมันบ่เป็นบ่ยัง
ไม่ไงเพราะไงเราไปเรามา
เอาได้
กันถึงมา
โอ้
เงินยังไม่ก็
เจ้าเบิ่งอยู่บ่เราผิดแปลกอยู่บ่เขาว่าสิผิดแปลกบ่ได้
โฮมยัง
เจ้าบ่จอบบ่ซ่อมเบิ่งบ่
เอาเจ้าบ่แห่น้ำหมูบ่ไปโฮมเอาบ่
ไปโฮมเพิ่นแรกก็แล้ว
โอ้เจ้าบ่
นี่โฮมแล้วนี่
ค่อย อยากถือค่อยอยากถือ
เออมึงจะถือมึงก็เฮ็ดแหละ
เออ
ว่ากะดินเนี่ยกูก็เฮ็ดอยู่เนาะ
เออ
เนี่ยมัน
เอาอยากถือ แต่ว่าเสื้อก็บ่ทันได้ไปเอาอยู่ไปเอาเสื้อมา
พี่เราโยน
กูบ่มีกลุ่มกูก็จักไปสิได้เบิดตายเบิดแล้ว
ว่าผู้นั้นสิมาผู้นี้สิมาเอาไป
โอ้นี่แล้ว
บักห้าลุงก็บ่มาใครเกียบก็บ่มา
กิ๊กเขาผู้ใดก็ตายเบิดแล้วเนาะ
แต่สิมี
ก็
ตายเบิดแล้วเจ้าน่ะยา
ก็เลยหลายคนอยู่หันจักอยู่ไสจักผู้ใดแน่ กะย่าแล้วเขาบ่อันนั้นกะย่า
ถ้าเองนี่เลย
อีทิ้งเพิ่นเว้าหัน
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เอาบ่แม่น เว้าปันกันฟังอีทิ้งมันเว้าหันเงินอัน
อันนี้ล่ะเขาว่าเว้าพื้นแล้วเพิ่นอัด
บ่
อันนี้อยู่
อย่าเว้า
แล้วสิบ่ได้เว้าเนาะ
โอ้ย เว้าไปโลด
ว่าสิเว้าอีหยังบุก็ลืมซ้ำ
เว้าไปโลด เว้าไปโลด
มึงอัดเฮ็ดหยังบ่ดอก
ก็เพิ่นว่าบ่ให้เว้าเนาะ ก็พากันกินอยู่นี่แหละ เพิ่นบ่ให้เว้าพื้นคนเนาะ
บ่เว้าสั่นเศร้า บ่ได้ทำ
ก็เลยบ่ได้คุยกัน
เอา เว้าได้ เขาบ่ย้าน เขาบ่ย้านเป็นหยังนะ
ฮะ
อีนี่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
ก็ยังว่าบ่เว้า ก็ยังว่าอีเบะก็ได้
ก็บ่ให้เว้า อีเบะยังมาซอย
บอกแม่มันอยู่แล้ว
แล้ว
มันยากเนาะ
บอกก่อน
โอ้ย ก็รวด
เพลงเขายังร้องอยู่หั่นดิ อันก็เวลากลับไปบ้านจังเว้าสู่กันฟัง เขายังว่า มีหยังเขาก็เว้ากันกันฟัง
เปิดให้พร้อม เปิดให้พร้อม เปิดบ่ได้
มึงก็ปิดไว้ดอนเอ้ย
เอาเดี๋ยวให้มันจบคลิปก่อนแน่แม่เนาะ อีก
กลับไปบ้านแล้วก็ยัง
อีก 2 นาที อีก 2 นาที
สิเว้าหยังก็เลยลืมก่อน
เอาจดไว้ จดไว้
เขาก็เว้ากัน แอ่นกัน มีหยังก็เว้ากันกันฟัง มันตัวไผเป็นจังใดจังใด
ว่างหันเนี่ยตุลาอยู่ทางเว้ากันอีกสองพัน อีนั่งเดือนว่า
แซ่บนะ
คุยกันหยังแม่กับลูกคุยกันอ้อมแอมอ้อมแอมเนี่ย หันสองคนน่ะ
แต่แล้วสิมาลักอัด อัดแล้วก็ไปลงคลิปบัดนี้
กลับไปบ้านจังเว้าสู่กันฟัง ไม่หยังไม่หยังก็ได้
แต่ว่าจะห้าม
ผู้ใดอ้ำอึ้งใจจังใดก็เว้ากันกันฟัง
สิอัดก็อัดโลดเห็นไหม
ห้าม
ห้ามเว้า
บ่ คำบ่ย้าน เขาได้ยินนะเว้าไปโลด มันบ่เป็นหยัง แต่ว่าหังย้านว่าได้ยินมาจากคลิปผู้นั้นผู้นี้
เออ
บัดนี้หมู่เจ้าเดือดร้อนจะมาโทษข้อยได้ ข้อยหาเงินของข้อยได้นี่
เป็นบ้าบ่
ฮัลโหล
บอกพูดถึงเราจะก็เป็น
ว่า
เด็กกู
เขาจังซั่นเนาะ
เดี๋ยวบอกเด้
อ๋อ อ๋อ จ้า จ้า
เขามาส่ง
ไปฮอดแล้วบ่จ้า
ไอ้อยู่
เนี่ย เนี่ย หน้าที่พี่ดำชอบอะ ไปเด้อสี
จ้า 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 ไปไหม งานผู้ใหญ่บ้านนะจ้า เดี๋ยวสิไปรัด
หน้าที่ชีวิตไม่ชอบ
ไปแล้วไปทางไหนอะ มีให้ไล่ใกล้ให้
อันนี้เออ ไล่ใกล้ไหมเออ
บ่อยากไปไปไหนได้อย่างตัวอะไร
โอ้ย
เขามาส่งของ เขามาส่งของให้ไอ้ดมขึ้นไป
ไก่มาทางนั้นเนาะ โอ้
ไอ้ดมก็ไปหามึงลงผู้เดียว
เอ้า เอาดอกเจ้ากับไปฮอดเจ้ากับ เอ้ย บ่ได้กินกูดอก ก็ว่าได้แม่ว่าดอกฮอดดอกตัวของน้ำนะ นะ
เดินน้ำเก่ง
แต่ส่งก็บ่ได้กินกูดอกว่านะ
อินเดีย
ยะ
จะลองยะนะ
แม่เขาจะมาลงร้าน
เนาะ
ข้างๆร้านดี
เพื่อนประดอนประดอน
อย่าง
ลงเงินเฮา
อย่าง
เออเออเออแม่เขากำลัง
ชาร์จแบตกันนะเอาเปิดไว้ซื้อว่าชาร์จได้เหรอ
พวกเขา
บ่เข้าอ่ะ
เขาแล้วมันเขาพอแห้งเลย
เอาไฟมันมาเดี๋ยวนี้
อดมบ่กินผักคะ
ตั้งคนบอกค่ะไอสะพาน
เพียงแค่นี้นะครับเด้อคลิปหน้าเจอกันใหม่
เดี๋ยวมันผักคะ